จังหวัดกาญจนบุรีจัดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัด เพื่อส่งเสริมขีดความสามารถของผู้ประกอบการ OTOP ค่ะ นายกองเอกพงศธรสิริสาครรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ประธานคณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้จังหวัดกาญจนบุรี เปิดโครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้ Knowledge Bus OTOP KBO กิจกรรมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัด เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพขีดความสามารถของผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP ยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพได้รับมาตรฐาน โดยพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรี ที่ห้องประชุมอุดมศิลป์โรงแรมกนกการอำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จัดขึ้นระหว่างวันที่ 27-28 ธันวาคม 2564 มีผู้ประกอบการเข้าร่วมกว่า 20 สถานประกอบการ ซึ่งที่ประชุมได้ร่วมพิจารณาผลิตภัณฑ์จากผู้ประกอบการ OTOP เพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนระดับจังหวัดส่งเข้าประกวด KBO ระดับประเทศ โดยใช้เกณฑ์ตัดสินด้านการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ เช่นการเพิ่มเรื่องราวผลิตภัณฑ์ การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ โดยการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาประยุกต์ร่วมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้มีความโดดเด่น มีคุณภาพมาตรฐาน พร้อมที่จะจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่สำคัญผลิตภัณฑ์นั้นยังคงรักษาเอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ของชุมชนอย่างเด่นชัดต่อไป ทั้งนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าวได้ดำเนินการตามมาตรการของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกาญจนบุรีอย่างเคร่งครัดค่ะ